สวัสดีมหาเศรษฐีที่ชมอยู่ ตลอดระยะเวลาสองวันมาเสาร์อาทิตย์ตามปกติเนี่ยนะถ้าถ้าถ้าติว่างนะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ว่างขับรถอยู่ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน ตามปกติเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะติติจะต้องบันทึกคลิปเอ่อบันทึกคลิปใช่ไหมลงแต่คราวนี้ไม่ว่างเลยไง วันนี้ก็เอาตอนนี้แหละนะตอนที่หนึ่งวันนี้ออกจากบ้านช้ากว่ากำหนด เพราะว่าลูกค้าโทรมา ทุกวันจันทร์เนี่ยติจะต้องสระผมมันมันเป็นอะไรที่ครบดิวพอดี วันเว้นวันวันเว้นวันวันเว้นวันแต่ถ้าเราดองไว้หนึ่งวัน นะคะเราดองไว้หนึ่งวันแล้วเราไม่สระเราหัวแทบระเบิด ที่เดิมที่เก่าเวลาเดิมคือศาลอาญา เสียงแหบ เสียงแหบเพราะอะไรติไปรอบมาท่องโขมา กินไม่ได้ก็อยากจะกินเนาะ รู้ว่ามันเป็นรู้ว่าปลาท่องโกเนี่ยมันมีไขมันทราน แต่กินไม่ได้ก็อยากจะกินไง โอ้แค่สองชิ้นเองเพราะว่านั้นไปซื้อโจ๊กที่กองปราบมา แต่ก็กินโจ๊กก็ไม่หมดหรอกเดี๋ยวต้องดูก่อนนะ วันนี้จัดรายการหนึ่งชั่วโมง จะพูดเรื่องตับ ตับ ใครคิดว่าไม่สำคัญ นะฮะ ตับบางคนก็บอกมันเหมือนมันเหมือนกลวยบางคนก็บอกเหมือนธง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 อะไรนะ เหมือนธงชาติรูปทรง เข้าใจคิดเนาะ คือบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะคะหน้าที่ของตับ ตับมีหน้าที่อะไรแล้วทำยังไงตับถึงพังถ้าตับพังแล้วมันมันเกี่ยวกับอะไรคือวันนี้ที่ติจะจัดรายการก็คือเกี่ยวกับตรงนี้แหละที่จะคุยกับคนฟัง นะบางคนรู้ก็แล้วไปบางคนไม่รู้ก็ ก็รู้ <laughs> ถูกไหมไม่รู้ก็รู้ดิ เออไม่ไม่ขับรถอยู่ ไฟแดงว่าเดี๋ยวดูกันนะเป็นคนสายตายาวนี่ได้กำไรอย่างหนึ่งนะคือสามารถมองไกลได้ทะลุปูโป่งเลย คนสายตายาวเนี่ยมองไกลได้ดีดี แต่มองใกล้นะไม่เห็น เวลาพิมพ์ข้อความนะถ้ามันไหนไม่ใส่แว่นนะ คนละภาษาเลยต่างดาวยังเขาเรียกภาษาต่างดาวยังอายว่างั้นเวลาติไม่ใส่แว่น เวลาติพิมพ์ข้อความนะติไม่ใส่แว่นนะ แต่สิ่งหนึ่งนะสิ่งหนึ่ง สิ่งหนึ่งสำหรับผู้หญิงวันนี้ที่ติจะคุยก็คือเรื่องของเลือด เมื่อเมื่อสักครู่ตับใช่ไหมคราวนี้เลือด เกิดมาเป็นผู้หญิงนี่ส่วนมากนะส่วนมากนะไม่เอาส่วนน้อยส่วนน้อยนี่คือพวกที่มีบุญมาเกิดก็คือไม่มีสามีแต่ผู้หญิงทุกคนที่เกิดมาเนี่ย นะคนผู้หญิงทุกคนที่เกิดมาก็คือต้องเป็นประจำเดือน ถูกไหม ผู้หญิงจึงเป็นผู้เป็นเพศที่เสียเลือดมากกว่าผู้ชาย ถ้าผู้ชายไม่ต่อยกันไม่ตบกันไม่กระทืบกันนะนะไม่ตัดหัวตัดคอกันขาดก็คงไม่เสียเลือดแต่ผู้หญิงเนี่ยนะพออายุสิบสี่ บางครั้งสิบสี่อาจจะยังไม่ถึงนะเป็นประจำเดือนละ บางคนเป็นเก้าวันนะบางคนเป็นสิบสี่วันอันนี้โคตรเยอะ แต่แต่ส่วนมากการเป็นประจำเดือนเนี่ยมันจะอยู่ที่สามวันสามวันเจ็ดวันห้าวันตีเคยเป็นสูงสุดก็คือเก้าวัน นะเคยเป็นประจำเดือนสูงสุดตอนเป็นวัยรุ่นนะเก้าวัน แล้วคราวนี้นี่นี่คือสาเหตุของผู้หญิงที่เสียเลือดนะอีกอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงเสียเลือดก็คือการตั้งครรภ์เวลาคลอดลูกใครไม่เสียเลือดมีไหม คลอดลูกแล้วมาเสียเลือดอะมีป่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยนะจึงมีอาการเวียนหัว นะคะความดันต่ำเพราะว่าเลือดน้อย ยิ่งอายุเยอะยิ่ง คลอดลูกหลายคนมีลูกเป็นขโยง อะไรเงี้ยเลือดก็เสียเยอะเสียเยอะไฟดิกไฟเขียวแล้ว จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้หญิงถึงเป็นโรคโลหิตจาง คือบางคนเนี่ยโลหิตจางต้องกินอะไรอ่าแน่นอนมันต้องกินธาตุเหล็กสิ ธาตุเหล็กบางคนต้องไปที่ไหนอ่ะตับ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 ใช่ไหมแต่ติไม่ติเป็นคนไม่กิน คือตั้งแต่กินเจแล้วเราติกินเจมาหลายปีแล้วนะแล้วก็แล้วติก็กินเจทุกวันพระ มันก็เลยไม่มีอารมณ์อ่ะไม่มีอารมณ์กินของคาวๆ ขนาดตับถ้าใครทำไม่ทำไม่สะอาดถ้าคาวนี่คายทิ้งเลย แล้วเวลาติกินตับนะคือตับไก่เท่านั้นนะ ถ้าใครถ้าใครปิ้งไม่ไม่แห้งดีเนี่ยนะถ้าเขาเอาไปย่างมันไม่แห้งดีแล้วมันแบบแฉะๆมีสีชมพูอ่อนๆแล้วเลือดแล้วเลือดกินไม่ลง <laughs> เราจะกินไม่ลงเลย นะ คือผู้หญิงเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนโลหิตจางนะ สิ่งที่แนะนำก็คือควรกินผักปวยเล้ง ผักปวยเล้งเนี่ยนอกจากจะเกี่ยวกับผมนะคะเกี่ยวกับผมเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับเลือด นี่แหละมันก็มันมีธาตุเหล็กสูงผักปวยเล้งเนี่ย สูงมากแต่ไม่ใช่ว่ามันมีมีแฟนรายการที่ฟังติ บอกว่าผักปวยเล้งดีแม่กินทุกมื้อเลยแม่ซัดโอ้โห กินทุกมื้ออ่ะสามมื้ออ่ะวันหนึ่งมีสามเวลานางกินทุกมื้อแล้วนางก็ซัดใส่ เราก็ไม่รู้ว่าว่าเขาแต่ติว่าไม่น่าใช่อ่ะเขาบอกว่าเขาไปไปตรวจ หมอบอกว่าเลือดข้นเกิน <laughs> มันมาจากผักปวยเล้งเหรอแต่ไม่ใช่คุณเป็นไขมัน ที่บอกเลยคุณเป็นไขมัน นะคะเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ขาดเลือดผู้หญิงที่ต้องการเลือดนะเสริมเลือดด้วยธาตุเหล็กสูงๆก็คือต้องกินผักปวยเล้งที่เป็นคนไม่นิยมไม่นิยมบริโภคคือไม่นิยมพวกเนื้อสัตว์ นะคือกินกินผักจนติดเป็นนิสัยสันดานละ เมื่อวานนี้ก็สั่งเจ๊หมวยบอกว่าเจ๊หมวย ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยให้หน่อยนะไม่ใส่กุ้งขนาดกุ้งยังเบื่อเลยแต่ถ้าเป็นกุ้งเผาอีกเรื่องหนึ่ง ตอนนี้สิ่งสิ่งที่โปรดที่สุดที่ชอบกินที่สุดก็คือปู ปูม้าปูขนก็ได้ที่ชอบนะปูนึ่ง รถติดอะ แต่ที่ชอบกินอยู่ตอนนี้นะส่วนกุ้งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เบื่อละ กินปูอยู่ตอนเน้นไปที่ผักแล้วก็ปลาปลาก็ส่วนมากจะเป็นปลาทูปลานิลเนี่ยแค่เนี้ยปลาดุกตีก็ไม่กินไงปลาหมอตีก็ไม่กินเรื่องมากไหม <laughs> เรื่องมากนะ <laughs> ใครจะเลี้ยงข้าวตีคิดหนักเลย แล้วอีนี่มันเรื่องมากใช่ถูกต้อง ฉันก็เป็นของฉันน่ะฉันก็มีนโยบายของฉันฉันก็มีกฎของฉัน การที่เป็นคนเรื่องมากเนี่ยเป็นอุปสรรคต่อคนอื่นไหมก็ช่างหัวมันสิ <laughs> ถูกไหม เราไม่ได้คนอื่นมาเลี้ยงเราดิเราเลือกกินของเราอย่างนี้นี่มันคือชีวิตเรา ถ้าทุกคนนะเอาความรู้สึก เอาความรู้สึกเอาชีวิตตัวเองไปอยู่กับคนอื่นนะหาความสุขไม่ได้หรอก ตีคนหนึ่งละเมื่อก่อนเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่สนใจแล้วเอาเธอมาตัดหน้าฉันทำไมรถตู้ โอเคนะ <laughs> ให้แยกลาดพร้าวละ เดี๋ยวตั้งใจขับรถก่อนจะเป็นเด็กดีในการขับรถโอ้ข้างหน้าไฟแดง ไปเจอกันที่สถานี นะคะสาวๆสุภาพสตรีทั้งหลายถ้าคนไหนเป็นโรคโลหิตจาง นะหน้ามืดบ่อยๆความดันต่ำก็เจี๊ยะซะเจี๊ยะผักไปเล้งบ๊ายบาย I love you.